สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับการวิจัยและวิธีการต่างๆ ที่ใช้ในการเก็บข้อมูลและวิเคราะห์ผล เพื่อให้เราสามารถค้นคว้า เรียนรู้ และหาคำตอบจากปัญหาหรือคำถามที่น่าสนใจได้ค่ะ โดยการวิจัยก็จะมีหลากหลายวิธีตามลักษณะของข้อมูลที่เราเก็บมาได้ค่ะ รวมถึงวิธีการที่เราใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ การทำวิจัยคือกระบวนการที่ใช้ในการค้นหาความรู้หรือคำตอบต่อปัญหาที่เราสนใจค่ะ ผ่านการเก็บรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ และตีความผลค่ะ ซึ่งในกระบวนการนี้สามารถแบ่งออกได้เป็นหลากหลายแนวทางเลยค่ะ โดยสามารถแบ่งประเภทของงานวิจัยตามลักษณะของข้อมูล หรือกระบวนการที่ใช้ได้ค่ะ ก่อนอื่นมาเริ่มที่การวิจัยแบบปฐมภูมิ หรือ primary research ค่ะ การวิจัยปฐมภูมิ คือ การเก็บข้อมูลที่ได้มาจากแหล่งต้นฉบับโดยตรง ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะยังไม่ถูกจัดเก็บหรือเผยแพร่ที่ไหนมาก่อนค่ะ การเก็บข้อมูลแบบนี้จะทำให้เราสามารถได้ข้อมูลที่ตรงกับความต้องการ และช่วยให้เราเข้าใจปัญหาจริง ๆ ที่เกิดขึ้นกับกลุ่มเป้าหมายค่ะ โดยการรวบรวมข้อมูลแบบปฐมภูมิเนี่ย เราก็สามารถทำได้หลากหลายวิธีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์ interviews นะคะ ในการสัมภาษณ์เนี่ยก็สามารถทำได้ทั้งในรูปแบบรายบุคคลหรือว่ากลุ่มค่ะ อาจจะเป็นการสัมภาษณ์เชิงลึกเพื่อให้เราเข้าใจมุมมองของแต่ละคนค่ะ หรือไม่ก็จะเป็นการสัมภาษณ์ทางออนไลน์ การสัมภาษณ์เชิงชาติพันธุ์ค่ะ ซึ่งการสัมภาษณ์เชิงชาติพันธุ์เนี่ยจะทำให้เราเข้าใจชีวิต แล้วก็วัฒนธรรมของกลุ่มเป้าหมายผ่านการมีส่วนร่วมได้ค่ะ ต่อมาจะเป็นการสังเกตพฤติกรรมค่ะ การสังเกตพฤติกรรมก็จะไปสังเกตผู้ใช้งานในพื้นที่จริงค่ะ อย่างเช่น การดูพฤติกรรมของผู้ใช้งานจริงผ่านโซเชียลมีเดียหรือในพื้นที่ใช้งานจริงค่ะ วิธีต่อมาจะเป็นการใช้แบบสอบถามหรือแบบฟอร์มของตนเองค่ะ ซึ่งเป็นการออกแบบฟอร์มเพื่อรวบรวมข้อมูลโดยเฉพาะให้ตอบโจทย์การวิจัยค่ะ ในการสร้างแบบสอบถามเพื่อให้ผู้คนตอบคำถามที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัย ก็จะช่วยให้เราสามารถรวบรวมข้อมูลได้ในลักษณะเชิงปริมาณค่ะ ต่อมาจะเป็นการโน้ตนะคะ หรือว่าดูจากการบันทึกประจำวันข้อความหรือว่าโน้ตค่ะ การวิจัยเชิงทุติยภูมิ ในการวิจัยเชิงทุติยภูมิเนี่ยก็คือการที่เราได้รวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลที่มีอยู่แล้ว ซึ่งมักจะถูกเผยแพร่ผ่านแหล่งต่างๆ ค่ะ เช่น งานวิจัยเก่า รายงานจากองค์กร ฐานข้อมูล บทความค่ะ การวิจัยประเภทนี้จะช่วยให้เราประหยัดเวลาและทรัพยากรได้มากมายเลยค่ะ โดยแหล่งข้อมูลรองที่เราสามารถใช้ได้นะคะ ก็จะมีหลายแหล่งข้อมูลเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวารสารวิชาการ บทความรายงานต่างๆค่ะ ซึ่งการใช้ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะช่วยให้เราได้รับข้อมูลที่มีการศึกษามาก่อนแล้วค่ะ คลังข้อมูลเฉพาะหรือฐานข้อมูลหัวข้อเฉพาะค่ะ ฟอรัมออนไลน์ ข้อมูลโครงการหรืองานภาครัฐ หรือจะเป็นทาง Case Studies กรณีศึกษาจากองค์กรค่ะ ซึ่งการศึกษาจาก Case Study นะคะ จะช่วยให้เราได้เข้าใจปัญหาในบริบทที่คล้ายกันค่ะ โดยจุดมุ่งหมายของการทำวิจัยทุติยภูมิเราก็สามารถแบ่งออกได้เป็น 2 แนวทางค่ะ แนวทางแรกก็คือเชิงเนื้อหา จุดมุ่งหมายก็คือเพื่อทำความเข้าใจผู้ใช้งานรายบุคคลค่ะ แล้วก็เพื่อวิเคราะห์ผลกระทบจากพฤติกรรมและเทรนด์สังคม วิเคราะห์บทบาทของผู้ใช้ในระบบนิเวศค่ะ แนวทางที่ 2 คือเชิงบริบท เพื่อวิเคราะห์เป็นบริบทพฤติกรรมในอดีต ศึกษานโยบายภาครัฐที่ผ่านมา หรือเพื่อวิเคราะห์เทรนด์ของสังคมเทคโนโลยีในช่วงนั้นค่ะ การวิจัยเชิงคุณภาพ การวิจัยเชิงคุณภาพไม่เน้นการเก็บข้อมูลเชิงปริมาณ แต่จะเน้นการเข้าใจความหมายและพฤติกรรมของมนุษย์ค่ะ โดยจะใช้การตีความและอธิบายจากข้อมูลที่ได้มาค่ะ ประเภทของการวิจัยเชิงคุณภาพก็จะมีตั้งแต่การสังเกต ชาติพันธุ์วิทยา การทดสอบผู้ใช้ และการบันทึกประสบการณ์ผู้ใช้แบบรายวันค่ะ ในการสังเกตเพื่อทำการวิจัยเนี่ยเราก็สามารถทำได้หลายแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสังเกตแบบ passive ไม่รบกวน การสังเกตแบบนี้เนี่ยผู้วิจัยจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกิจกรรม หรือมีส่วนร่วมกับที่ผู้วิจัยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมค่ะ อย่างเช่น การที่ผู้วิจัยเข้าไปแอบดูผู้ใช้งานในพื้นที่ที่ใช้งานจริงค่ะ ต่อมาการสังเกตแบบมีส่วนร่วม participant observation ก็คือการที่ผู้วิจัยเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมค่ะ ต่อมาการสังเกตผู้ใช้กับต้นแบบ prototype observation เพื่อที่จะดูปฏิกิริยาเมื่อผู้ใช้งานได้ทดลองกับ prototype ค่ะ แล้วก็ทำการจดบันทึกอารมณ์และก็พฤติกรรมของผู้ใช้งานค่ะ ประเภทต่อมาชาติพันธุ์วิทยา ในประเภทนี้ก็จะเน้นการมีส่วนร่วมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเข้าไปใช้ชีวิตร่วมกับกลุ่มเป้าหมาย โดยใช้วิธีการเก็บเสียง ภาพถ่าย วิดีโอ หรืออาจเป็นการวิจัยผ่านการแสดงออกค่ะ อย่างเช่นการ performative research ค่ะ ประเภทต่อมาการทดสอบผู้ใช้หรือ user testing เพื่อให้ผู้ใช้ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์แล้วสัมภาษณ์หลังใช้งานค่ะ อาจจะใช้เทคนิค Think Aloud หรือให้พูดความรู้สึกออกมาในขณะที่ใช้งานค่ะ ต่อมา Diary Study หรือการบันทึกประสบการณ์ผู้ใช้แบบรายวันค่ะ เพื่อที่จะให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยจดบันทึกประสบการณ์รายวันในระยะเวลาช่วงหนึ่งของการทำวิจัยค่ะ ในการบันทึกเนี่ยก็จะเหมาะสมกับงานวิจัยพฤติกรรมที่ต้องติดตามในระยะยาวค่ะ การวิจัยเชิงข้อมูล ในส่วนของการวิจัยเชิงข้อมูลนะคะ เมื่อเรามีข้อมูลแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือ การวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อหาความหมายหรือข้อสรุปจากข้อมูลที่เราได้มาค่ะ วิธีการที่เราจะวิเคราะห์ข้อมูลก็สามารถทำได้หลายวิธีการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์เชิงธีม Thematic Analysis การวิเคราะห์นี้จะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลที่มีความหมายซ้ำๆกันในหลาย ๆ จุดค่ะโดยจัดกลุ่มข้อมูลตามหัวข้อหลักค่ะ ต่อมา Affinity Diagrams จะเป็นการจัดกลุ่มข้อมูลจากโน้ตในหลายแผ่นค่ะ ต่อมาก็คือการระดมความคิด หรือ Idea Generation จะเกิดจากการ brainstorm ร่วมกันค่ะ ต่อมาจะเป็นการจัดกลุ่ม clustering จากการสังเคราะห์ข้อมูลหรือเชื่อมโยงหัวข้อต่างๆ ต่อมาจะเป็นการวิเคราะห์เชิงสถิติ หรือ inferential statistics ก็คือเราจะใช้เมื่อต้องการแสดงความสัมพันธ์ หรือแสดงความแตกต่างระหว่างกลุ่มค่ะ และสุดท้ายการใช้ visualization การแสดงผลด้วยภาพ ในการแสดงผลนี้เราก็สามารถแสดงผลได้โดย Mind Mapping ก็คือจะใช้เพื่อเชื่อมโยงแนวคิดต่างๆ Journey Map หรือเส้นทางผู้ใช้ เพื่อที่จะแสดงเส้นทางของผู้ใช้ตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ และ Persona จะเป็นตัวแทนผู้ใช้ในรูปแบบตัวละครจำลองค่ะ เพื่อให้เราเข้าใจกลุ่มเป้าหมายได้มากขึ้นค่ะ สุดท้าย รายงานการวิจัย Research Report ซึ่งจะเป็นการนำเสนอผลวิจัยผ่านรายงานค่ะ การเขียนรายงานวิจัยจะต้องมีการสรุปข้อมูลที่สำคัญ อย่างเช่น ผลลัพธ์การวิเคราะห์ และข้อเสนอแนะสำหรับการดำเนินการในอนาคตค่ะ โดยองค์ประกอบสำคัญของการทำรายงานวิจัยก็จะมีอยู่ 5 องค์ประกอบสำคัญค่ะ องค์ประกอบแรก บทคัดย่อและบทนำ บทคัดย่อจะเป็นการสรุปสั้นๆ ของวิจัยทั้งหมดค่ะ ซึ่งมักจะอยู่ในรูปแบบย่อหน้าเดียวหรือ 2 ย่อหน้า โดยอธิบายจุดประสงค์ของการวิจัย วิธีที่ใช้ และผลลัพธ์สำคัญของวิจัยนั้นๆ ค่ะ ส่วนมากแล้วจะไม่เกิน 300-500 คำค่ะ ในบทคัดย่อก็จะบอกจุดประสงค์ว่าวิจัยนี้ทำไปเพื่ออะไรค่ะ วิธีการจะอธิบายว่าวิธีการที่เราใช้ทำวิจัยมีอะไรบ้าง และผลลัพธ์ก็คือสรุปผลที่ได้จากการวิจัยค่ะ ในส่วนของบทนำก็คือจะเป็นการแนะนำเรื่องที่ทำการวิจัยค่ะโดยจะกล่าวถึงที่มาของปัญหาหรือคำถามวิจัย ความสำคัญของการวิจัย และสิ่งที่คาดหวังจากการวิจัยนี้ค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นการบอกถึงความสำคัญของการศึกษา และให้ข้อมูลเกี่ยวกับปัญหา หรือข้อสงสัยที่มีการวิจัยต้องการหาคำตอบค่ะ โดยจะระบุวัตถุประสงค์ของการทำวิจัยด้วยค่ะ องค์ประกอบที่ 2 ประเด็นสำคัญ ข้อมูลสนับสนุน ในส่วนของประเด็นสำคัญเนี่ยจะเป็นการระบุถึงประเด็นหรือคำถามหลักที่การวิจัยมุ่งไปหาคำตอบค่ะ โดยอาจจะมีการตั้งคำถามย่อยหรือประเด็นย่อยที่สำคัญในการวิจัยด้วยค่ะ ในส่วนของข้อมูลสนับสนุน คือข้อมูลที่ใช้ในการยืนยัน และสนับสนุนข้อสรุปของงานวิจัยค่ะ อาจจะเป็นข้อมูลที่ได้มาจากการศึกษาก่อนหน้านี้ งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง หรือจะเป็นข้อมูลที่เก็บจากการวิจัยของตัวเองค่ะ อาจจะเป็นสถิติจากการสำรวจค่ะ องค์ประกอบที่ 3 ข้อมูลภาพ กราฟ แผนภูมิ ในส่วนของข้อมูลภาพ จะใช้ภาพถ่ายหรือภาพวาดเพื่อที่จะสามารถช่วยให้การอธิบายข้อมูลเป็นไปได้อย่างง่ายและชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ เช่น ภาพจากการทดลองหรือกราฟิกที่ช่วยให้เข้าใจเนื้อหามากขึ้นค่ะ ในส่วนของกราฟในแผนภูมิ ก็จะช่วยให้เห็นภาพรวมของข้อมูลที่ได้มาค่ะ โดยจะสามารถแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลในหลายตัวได้ เช่น กราฟแท่ง กราฟเส้น หรือแผนภูมิวงกลม ซึ่งจะช่วยให้การตีความข้อมูลเป็นไปได้อย่างง่ายดายค่ะ องค์ประกอบที่ 4 การวิเคราะห์คุณภาพของข้อมูล การวิเคราะห์คุณภาพของข้อมูลหมายถึงการที่เราจะทำการประเมินข้อมูลที่ได้มาว่ามีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด ถูกต้องหรือไม่ หรือมีความครบถ้วนเพียงพอหรือไม่ค่ะ ความน่าเชื่อถือก็จะดูจากข้อมูลที่มีแหล่งที่มาที่น่าเชื่อถือไหม ความถูกต้อง จะดูว่าข้อมูลมีความแม่นยำและไม่มีข้อผิดพลาดค่ะ ความครบถ้วนของข้อมูลก็คือข้อมูลที่เก็บมีความสมบูรณ์และไม่ขาดตกบกพร่องค่ะ องค์ประกอบที่ 5 การนำผลลัพธ์ไปสู่ข้อเสนอแนะ หรือแผนการต่อยอดค่ะ ในส่วนของข้อเสนอแนะจะเป็นการแนะนำแนวทางที่ควรดำเนินการหลังจากที่ได้รับผลลัพธ์จากการวิจัยค่ะ เช่น การเปลี่ยนแปลงที่ควรทำในกระบวนการ หรือการดำเนินการที่อาจช่วยแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาได้ในอนาคตค่ะ ในบางครั้งเองเนี่ยผลลัพธ์จากการวิจัยก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นในการทำวิจัยต่อเนื่องได้ในอนาคตนะคะ หรือจะเป็นการที่เราได้นำข้อเสนอแนะที่จะช่วยให้เกิดการพัฒนาในด้านอื่น ๆ ค่ะ เช่น การพัฒนาเทคโนโลยีในด้านใหม่ ๆ ค่ะ หรือการวิจัยในด้านที่ยังไม่เคยได้รับการศึกษาค่ะ ทางนี้นะคะ การทำวิจัยไม่เพียงแต่ช่วยในการหาคำตอบให้กับปัญหาที่เราสนใจ แต่ยังเป็นเครื่องมือในการพัฒนาและเข้าใจโลกให้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น เพื่อนๆก็จะสังเกตได้ว่าแต่ละวิธีการที่ได้พูดถึงเนี่ยล้วนมีความสำคัญทุกวิธีเลยค่ะ เราก็จะทำการเลือกแต่ละวิธีการให้เหมาะสมกับประเภทของข้อมูลที่เราหามาได้ค่ะ หรืออาจจะเป็นคำถามที่เราต้องการหาคำตอบค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมแล้วก็รับฟังมาจนจบคลิปนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ